กันจอมพลังชี้แจงหากล้มเลิกมูลนิธิกันจอมพลังจะมีการเปลี่ยนให้ทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของมูลนิธิที่มีความน่าเชื่อถือและมั่นคงแห่งหนึ่งแทนที่ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังยังไม่ได้เลิกยังคงทำงานอยู่และตอนนี้ไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสเวลาจะคัดคนครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้ต่อไปใครจะกล้าทำความดีครับ
ร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังกับคุณไอซ์รัชนกนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการปะทะคารมกันแล้วนะครับในรายการของพี่สรยุทธ์นะครับทางคุณไอซ์เองก็ทำหน้าที่ของสสทางคุณกันก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนด้วยการเปิดมูลนิธินะครับแล้วก็นำเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยมาช่วยเหลือชาวบ้านทหารแล้วก็อีกหลายๆคนที่เดือดร้อนแต่ก็มีหลายเรื่องเหลือเกินนะครับที่ทางสสไอซ์รัชนกนะครับรวมไปถึงหลายๆคนในสังคมเนี่ยก็สงสัยในมูลนิธิของกันจอมพลังโดยเฉพาะนะครับแผ่นกระดาษแผ่นนี้นะครับเป็นเพิ่มเติมข้อบังคับของมูลนิธิแล้วดูข้อ สามสิบเก้า นะครับถ้ามูลนิธิต้องล้มเลิกไปโดยมติของคณะกรรมการหรือโดยเหตุใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับโดยทางคุณไอรัชนกเนี่ยมีการแชร์หน้ากระดาษแผ่นนี้เนี่ยนะครับแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่างานแต่งนัดดังได้เพราะกันส่วนกันก็อาศัยอำนาจบารมีนัดเราเกื้อกูลออกงานหน้าเฟสนัดมีกันหน้าเฟสกันมีนัดออกสื่อรักใคร่ออกงานกระทรวงเกษตรขึ้นเวทีบอกมีวันนี้เพราะพี่นัทพี่ทำให้ผมผมก็อยากทำให้พี่ทุกให้ทุกคนปรบมือ happy การงานเคยทำมาหากินกับกองสลากที่ธรรมนัสได้ชื่อว่าเป็นห้าเสือรับงานกระทรวงเกษตรประปรายให้สัมภาษณ์กันนัทไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องแต่รักกันเหมือนพี่น้องถ้ามีใครทำอะไรกันก็เหมือนทำนัทด้วยจัดตั้งมูลนิธิถ้ามูลนิธิล้มเลิกไปทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิมอบให้ธรรมนัสเอ่อมอบให้มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าออกสรยุทธ์ไม่สนิทไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษถ้าสนิทก็คงสนิทเหมือนนักการเมืองคนอื่นข้อสังเกตการกระทำไม่สัมพันธ์กับคำพูดสนิทบอกสนิททำไมต้องโกหกออกอากาศทำไมต้องหลีกเลี่ยงความจริงล่าสุดเองวันนี้นะครับทางกันจอมพลังมีการออกมาทำคลิปนะครับแล้วก็บอกว่าการทำความดีเนี่ยมันยากนะครับมีการอธิบายถึงชื่อนะฮะผู้บริหารเนี่ยทำไมถึงไม่มีชื่อของเขาทั้งที่ชื่อมูลนิธิเนี่ยเป็นชื่อของกันจอมพลังช่วยสู้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องเอาเวลาไปช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับไม่มีเวลามานั่งบริหารนะครับรวมถึงดูภาพรวมเรื่องการเงินด้วยนั่นก็ให้คนอื่นที่ถนัดนะทำตรงนั้นไปแทนนะครับแล้วก็มีหลายๆบริษัทที่ทำในลักษณะแบบนี้
แล้วการบริหารแบบนี้ไม่ได้มีแค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ มูลนิธิใหญ่ๆระดับประเทศ มูลนิธิของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ก็เอาผู้บริหารมาบริหารองค์กร องค์กรต้องใช้ระบบบริหาร ผมลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักแล้วต้องมาทำงานเอกสารด้วยเหรอ
คือตัวของเขาเองเนี่ยก็มองว่าตัวเขาเนี่ยลุยหน้าหน้างานนะครับไม่ไม่ไม่อยากจะมายุ่งกับเรื่องเอกสารอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็บอกอีกว่าการทำความดีอ่ะถ้าการทำความดีมันยากขนาดนี้แล้วต่อไปใครจะกล้าทำความดีนะครับหลังจากนั้นนะฮะตัวของกันจอมพลังเองก็มีการโพสต์ไว้ในคอมเมนต์นะครับคือตัวของกันบอกว่าส่วนข้อ สามสิบเก้า หากเลิกมูลนิธิกันจอมพลังตอนนี้ผมให้ทีมงานดำเนินการเปลี่ยนให้ทรัพย์สินทั้งหมดไปเป็นของมูลนิธิที่มีความน่าเชื่อถือและมั่นคงแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็ยังไม่ได้เลิกทำงานยังคงทำงานอยู่และปัจจุบันไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสเวลาจะคัดคนครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางคุณกันจอมพลังเม้นเอาไว้ในโพสต์ของเขาเองนะครับ อ้าวก็เนี่ยฮะคือฝั่งหนึ่งก็ทำหน้าที่สสอีกฝั่งหนึ่งก็ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่เดือดร้อนอะไรประมาณนี้อ้าวคุณผู้ชมมองยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ